โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อเซียนระยองค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ โอ้ <laughs> บอกเรื่องทุเรียนก็ว่าสิไปอยากไปเที่ยวกินทุเรียนอยู่ค่ะพ่อ เดี๋ยวสิหาโอกาสไปอยู่เด้อพ่อเด้อ
ก็ นัด ที่พี่เด่นกับ ยันหนุนมานี่ยังหาที่พักให้บ่ได้ให้ไปให้ไปเช่าโรงแรมให้เพิ่นเนาะ
บ่เพิ่นเพิ่นไปหลายบ่เป็นรถ เป็นรถไอ้นำเที่ยว
แต่เอฟซีเอฟซีเขาจะเอามาส่วนตัวเขามันจะเขามากับครัว
อ๋อ
เออ
ที่พักหลายอยู่ดอกทั้งพุ่น
เมื่อ
ไปนอน
ที่พักมันก็ มักกับคือเฮาขึ้น ขึ้น ไปไปไปเบิ่งอยู่ในภูเขานั่นแหละ
จ้ะ
แต่อยู่กันเนี่ย
ก็ไปเที่ยวหาดแม่ลำพึงก็ไปนอนรีสอร์ทแถวนั้นก็ได้ตัว
มันก็อยู่ข้างๆกันแหละแล้วก็ ก็หมองหมองพ่อเลย
จ้ะ
ยึดกันนี่แหละใกล้ๆกันน่ะ
บัดนี้ก็สิเป็นชุดเต็มเนาะพ่อเนาะ
อืม
ตัวเลขแนวทางไปอยากไปเที่ยว ผู้ใดอยากไปเที่ยวอั่นกินทุเรียนฟรีเนาะค่ะ มันฟรีก็อ่า หัวละสามร้อยเจ็ดวัน เจ็ดวันเจ็ดคืนเนาะพ่อเนาะ
เจ็ดคืนบ่มันเจ็ดวัน
อ๋อเจ็ดคืนบ่แม่นเจ็ดวันแม่นบ่ค่ะ จ้ะ
คือเฉพาะ มันก็รวมๆกันนั่นแหละเอาที่ว่าจังไดก็ได้หมดนั่นน่ะ
แม่นอยู่ค่ะ พ่อเซียนระยอง
จะ ไปเที่ยวข้างนอกก็ได้แต่กลับมา มานอนที่เก่าเหมือนเดิมก็ได้
จ้ะ แต่ว่าเอาเต็นท์ไปเนาะ
อืมเพราะว่าต้องเอาเต็นท์มา
จ้ะ
ทาง ทางคุณพ่อนี่ ไม่สามารถถือเต็นท์ให้พวก คุณพ่อคุณแม่ได้เพราะมันเยอะ
ก็สิ อ่า พูดถึงว่าไปเที่ยวไปกินจั่งซี้มีเวลาเนาะ พักผ่อนเนาะพ่อเนาะ
มัน
สิบเจ็ดไร่แม่นบ่พ่อ
พักผ่อน พูดง่ายๆคือคือ ย้ำบอกว่าคือมัน อยู่ที่นี่คือกินปลาอย่างเดียวนะ
อืม
ไม่มีไก่ไม่มีหมูไม่มีวัวให้กิน
อืม มีแต่ปลาว่าซั่นเถาะ
ใช่ใครอยากกินต้องออกไปซื้อข้างนอกเข้ามากินได้
อืม อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้คือ คุณพ่อเนี่ย อ่าเอาคนประเทศนอกมาเฮ็ดงานนำ
อืมค่ะ
คือหกครอบครัวก็ตกบ่อปลาให้ปลากะคุณพ่อเป็นคนเลี้ยง
อืม
แต่ให้คนงานเขาจับขึ้นมาขาย
จ้ะ
บ่บ่มีตัวน้อยอย่างน้อยก็ตัวละโลขึ้นเขาเว้ย
จ้ะ ค่ะ
นี่ปลานิ่นปลาช่อน
จ้ะบัดนี้
บ่แพงหรอก
ก็โอ้มีแต่ปลากับของมักเหรอพ่อมีปลาเผาพร้อมแม่นบ่
กับปลาเผาก็ทุกอย่างตัวละเจ็ดสิบบาท
อืม
เอาสิบตัวก็ราคาเจ็ดสิบบาทแต่ละตัวแค่นั้นน่ะ
ปลา อ๋อปลาปลาช่อนปลานิลก็เท่ากันเบิดว่าซั่นเถาะ
เท่ากันหมดราคาเดียวกันหมด
อืมอาหารเพิ่นก็มีอั่นเฮ็ดให้กินพร้อมแม่นบ่มีอาหาร
แม่น
ไปในหั้นก็คือกินแต่ปลาอย่างเดียวว่าซั่นเถาะ
คือคือกินแต่ปลาอย่างเดียวเพราะว่าเพราะว่าคือถ้าอยากกินไก่ก็ไปซื้อไก่ข้างนอกมากินก็บ่มีปัญหา
จ้ะ
อันนี้ทางคุณพ่อบ่ได้ว่า
สิผัดสิทอดสิแกงจั่งใดก็ <laughs> จัดการเลยแม่นบ่
ก็ก็แล้วแต่อันนั้นแล้วก็แล้วแล้วแต่ที่สั่ง
จ้ะเฮ็ดได้หมดเนาะทั้งไทยทั้งอาหารอีสานทั้งไทยแม่นบ่
ไม่ได้เบิด
อืมเข้าท่าอยู่ดอกพ่อเนาะเป็นตาอยากไปอยู่ดอก
มันก็มีอาหารต้มลวกก็ส้มตำย่างปลาเผานั่นแหละ
จ้ะก็ข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็มีแม่นบ่พ่อ
ข้าวเหนียวก็มีแต่แต่บ่ได้กินฟรีเด้ซื้อเด้
แม่นแม่นอยู่ดอกไปก็ต้องโอ๊ยเนาะก็ต้องซื้อคือว่านั่นแหล้วทุกอย่างก็เข้าใจอยู่ดอกค่ะพ่อเข้าใจดีเนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากไปเที่ยวระยอง เอฟ ซี เด้อไปเที่ยวสวนคุณพ่อพ่อปราบเซียนระยองพ่อปราบเซียนระยองน้องปรามอืม
ก็
ไปวิ่งเส้นเขาชะเมาแล้วพ่อฮะ
ก็พูดพูดง่ายๆ พูดง่ายๆที่ท่องเที่ยวสวนน้องปาล์มแค่นั้นแหละ
ที่ท่องเที่ยวสวนน้องปรามบ่ไกลกับหาดแม่ลำพึงแม่นบ่ค่ะ
บ่ไกลกันนี่ล่ะ
อืมเนาะโอ๊ยอาจสิไปเที่ยวอยู่ดอกพ่อเดี๋ยวให้เคลียร์ <laughs> อันนั้นนี่ก่อนให้ว่างจังหวะดีๆว่างๆทุเรียนอย่าฟ้าวหมดก่อนเด้อทุเรียนน่ะ
โอ้ เอามัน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 สี่มีดห้ามีดผู้ใดมันมันมันบ่แม่นเบิดเทื่อเดียวเด้
เนาะมันเป็นรอบๆแม่นบ่
ทุเรียนมันทุเรียนมันเป็นรอบเป็นรอบมันบ่แม่นนี่ต้นนั้นมันสิสุกเบิดต้นบ่แม่นเด้
จ้ะ
โปรดเข้าใจเลยทุเรียนมันบ่เป็น
จ้ะ
คือแบบแตงโมเลยแหละแตงโมก็ ลูกแรกอ่ะ คือลูกแรกมันบ่ล่ะ
จ้ะรอบแรกก็สุกรอบสอง หน่วยหนึ่งหน่วยสองสุกคนละรอบคือว่าอั่น
ก็นั่นแหละ มันก็สุกคนละรอบล่ะเพราะว่าทุกอย่างคือ
จ้ะ
คือเฮา บ่ได้เอาไว้หลายเลยต้องคัดไว้คัดไว้คัดไว้
จ้ะ แม่นอยู่
ก้านเดียว ก้านเดียวกิ่งเดียวน่ะมีเป็นพันลูก
โอ้ย ไม่นาน
แต่เฮาต้องตัดทิ้งเขาต้องตัดทิ้ง
อืมมันแย่งกันใหญ่
แม่นต้องเอาไว้ไม่เกินสี่ลูกแต่ละก้าน
จ้ะ
แต่ละพันที่มันออกไป
แย่งอาหารกันเนาะ
แม่น มันบ่ได้แย่งอาหารนี่ปล่อยไว้ก็ห่างงาหักหมดนั่นล่ะ
<laughs>
หมด ลูกมันบ่หน่อยเนาะ
จ้ะ
ลูกบ่มันหน่อย
ใครอยากไปกินไปเที่ยวเนาะค่ะระยองอำเภอแกลง อ่าอยู่เส้นเขาชะเมาเนาะพ่อเนาะอยู่ติดหาดใกล้ๆหาดแม่ลำพึงแม่นบ่
แม่น แม่น
จ้ะ
ก็เห็น
บัตรสามร้อยได้ขนเอาเนาะค่ะได้กินให้อิ่มทั้งทุเรียนทั้งมังคุดทั้งเงาะเนาะค่ะเนาะ เอากลับบ้านได้พร้อมสามร้อยคนละสามร้อย
แม่น
เอาพ่อเฮาสิเอาตัวเลขของเฮาต่อเนาะค่ะพ่อเนาะ
แต่แค่แต่แค่ไปนั่งกินก็คุ้มแล้วล่ะเอ้ย
แม่นอยู่ดอกนั่งกินเนาะ <laughs> คนละลูกนี่ก็เต็มที่แล้วนี่เนาะค่ะพ่ออิ่มนี่เนาะคนละลูกเนาะ
โอ้ยบอกว่า ลูกเดียวกินบ่เบิดหรอก
แม่นอยู่ <laughs> เอา
ล่าง ล่างก็ยังยังวิ่งคงที่ยังวิ่งห้าเหมือนเดิมนะ
จ้ะอันนี้ก็คืออั่นชุดเต็มเนาะค่ะมื้อนี้ สิเอาพ่อสิจัดชุดเต็มให้ค่ะ
ชุดเต็ม ชุดเต็มชุดปลดหนี้
วิ่งล่างก็คือห้าเหมือนเดิมเนาะค่ะพ่อ
ห้าเหมือนเดิม
จ้ะ ห้าเหมือนเดิม
จับคู่ชุดเต็มให้
เดี๋ยว เพิ่นไอ้จับคู่ชุดเต็มเนาะค่ะชุดเต็มอ่ามีหยังแหน่ค่ะพ่อ
หนึ่ง หนึ่งห้า
ชุดเต็มเด้อค่ะนี่หนึ่งห้าค่ะ ยังอีกค่ะ
สองห้า
สองห้าค่ะ
สามห้า
สามห้าค่ะ สามห้าค่ะพ่อ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าค่ะ
แปดห้า
แปดห้าค่ะ
เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ อันนี้คือชุดเต็มนะคะพ่อแต่ว่าเน้นอยู่ที่ตัวเดิมแม่นบ่ค่ะ
ขออนุญาตไอ
จ้ะ
<coughs> จะค้างแล้วนี่
หกหางค่ะ
อืมเพราะว่าตัด ตัดตัดศูนย์ห้าออก คือเอาเอาหนึ่งหนึ่งห้าเขาเขามาแทน
อ๋อ ตัดศูนย์ห้าออกกับหนึ่งห้าแทนเนาะค่ะ
เพราะว่าเลขดับศูนย์ล่าง
เลขดับศูนย์ล่างติ
อืมดับศูนย์ล่างดับเก้าล่าง
ศูนย์ล่างดับเก้าล่าง
เอาตัดเก้าห้าออกเอาตัดเก้าห้าออก
เก้าห้านี่เขียนไปแล้วบ่บ่เป็นหยังดอกเป็นชุดรองมันบ่
ครับ มันมันเป็นชุดร่อง ชุดของแท้มันก็ มี สองห้ากับสามห้าเน้นๆคือสามห้า
ก็คือเน้น
ซื้อได้ว่า
เน้นสามห้าคือเก่าเนาะค่ะ
ซื้อซื้อได้เพราะอะไร
จ้ะ สามห้า
ดัง
สามห้าคันแม่นยังนั่นเป็นไปได้บ่พ่อว่าสิ คันแม่นเคลื่อนนี่ก็สิเคลื่อนแต้มเดียวแม่นบ่หรือบ่เคลื่อนหรือจั่งใด
คันเคลื่อนก็เคลื่อนกับสอง สองห้าแค่นั้น
อืม สองห้าคือตัวรองเนาะค่ะ
บ่บ่ร่องเนี่ย
บ่เอาเต็มคือกันแม่นบ่
แต่ชุดชุดหลักสิบล่างมันมี ของจริงมันมีศูนย์กับสองกับ กับสาม แต่ตัดตัดศูนย์ออกเลย
อืม มีศูนย์
เพราะว่าศูนย์มันดับ
มีศูนย์มีสองมีสาม
ตัดศูนย์ออก
ค่ะ จ้ะ
มากกับพี่น้องมากกับ ตัด บ่มากกับพานคือว่ามัน ขยับก็คือดับ
บัดนี้บนน่ะพ่อบนนี่คือเก่าอยู่บ่หรือจั่งใด
บนบนยังคงที่คือเรา
จ้ะ
แต่เน้นหกเด้อ
จ้ะบนเนาะค่ะ
เน้น เน้นหก ให้วิ่งหกบน
ค่ะ
วงกลม ไปที่หกศูนย์นั่นน่ะไปไปไปที่ศูนย์หก
อันนี้แอดลอกมาจากของเก่าเนาะค่ะ วิ่งหกคือเก่าเนาะค่ะ
อืม
บน
นี่ของเรามัน มันของเขาก็ก็มีแล้วก็บ่ต้องไปนี่หรอก
เขียนลอกลอกมาใส่ไหมอ่ะ วิ่งบนหก
แต่รอกันให้ก็ได้แย่เขาเจ้าติดตาม ล่าสุด
อ่ะเห็นเบิ่งง่ายๆเนาะค่ะ ก็มีหนึ่งสองหก สามตัวกันหนึ่งสองหกคือเก่าแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่น
หนึ่งสองหกหนึ่งศูนย์หกเนาะค่ะ
แม่น
แล้วก็หนึ่ง ศูนย์หก สองตัวกับสองหกกับศูนย์หกแม่นบ่ค่ะ
แม่น
แล้วก็สองหกนะคะ
เอออย่าลืมลงเบอร์โทรให้นำไปเด้อ
ได้ค่ะพ่อ เบอร์
เพราะว่า
ถ้าเพิ่นสิได้ไปเที่ยวเนาะ
เพิ่ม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 ทั้งไล่ ยัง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 รับรับทั้งไล่อยู่
ได้ค่ะ
ไม่ให้เกินไม่เกินสองร้อยคน
ไล่ตอนนี้เนาะเอาพ่อบอกบอกเบอร์แน่เพราะว่ามันอยู่ในเครื่อง บอกเบอร์ให้แน่ค่ะ หลักร้อยก็คือหนึ่งเนาะค่ะ กำลังวัน
กำลังวันเหมือนเดิมนะ
จ้า พ่อบอกเบอร์เนี่ยเด้อเพราะวันอยู่ในเครื่องเดี๋ยวบ่ทันได้อันนั้นอยู่
ศูนย์ แปด
ศูนย์
สอง
ศูนย์แปดสองค่ะ
แปดศูนย์หก
แปดศูนย์หกค่ะ
สี่
สี่ค่ะ
หก หกแปดสอง
หกค่ะ แปดศูนย์หกสี่หกอีหยังก่อน
ศูนย์แปดสองแปดศูนย์หกสี่หกแปดสอง
สี่หกแปดสองเนาะค่ะ เบอร์โทรคุณพ่อนะคะเซียนระยอง
ศูนย์เก้า แปด
สองเบอร์บ่ค่ะ
ศูนย์ศูนย์แม่น
ศูนย์อิหยัง
มันมีอยู่เก้าเบอร์จะให้ให้ ให้สองเบอร์
ศูนย์อิหยังอีกก่อนค่ะศูนย์เก้าหยังก่อน
ศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามตัว ห้า แปด
ศูนย์เก้าแปด
สอง
ศูนย์เก้าแปดแล้วก็ศูนย์สามตัวบ่ค่ะ
แม่น
แล้วอีหยังอีกค่ะ
ห้าแปดสองห้า
ห้าแปดสองห้านะคะมีสองเบอร์เด้อค่ะ เบอร์คุณพ่อเซียนระยอง
ให้ ให้
คุณพ่อปรับ
ให้ใช้บริ บริการสองเบอร์นี่แหละ
จ้า ผู้ใหญ่อยากไปเที่ยวเนาะไปเที่ยวสวน ไปเที่ยวสวนไปกินทุเรียนเนาะค่ะกินเงาะกินทุเรียนเนาะค่ะ โทรหาคุณพ่อได้ค่ะศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์ ศูนย์ห้าแปดสองห้าเนาะค่ะแล้วก็ศูนย์แปดสองแปดศูนย์หกสี่หกแปดสองนะคะสองเบอร์จ้ะ อันนี้แอดลอกออกมาจากชุดเก่าเด้อค่ะ อันนี้คือชุดเก่าเนาะค่ะแต่ว่าที่เพิ่มมากก็คือ เป็นชุดเต็มล่างค่ะอันนี้ชุดเต็มล่างของคุณพ่อเนาะค่ะแต่ว่าตัวเน้นเนาะค่ะตัวเน้นของคุณพ่อก็คือเก่าเนาะค่ะสามห้ากับสองห้าเนาะพ่อเนาะ
แม่น
จ้ะ อันนี้ก็คือเหมือนเดิม
คือเน้น เน้นบนเน้นบน ศูนย์หกสองหก เน้นล่าง สอง ห้าสามห้า
จ้ะ แนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะค่ะ มื้อนก็สิออกแล้วเนาะค่ะ
แม่น
สองหางหนึ่งกับหนึ่งสองหกกับหนึ่งศูนย์หก
เอา
สองหางกับสองหกกับศูนย์หกค่ะ
เอาอยู่ดีสบาย
บาดขึ้นเน้นตัวถึกใจแทนนี่
อยู่ดีสบาย
พ่อเคยมีบ่ให้บนออกล่างพ่อ ฮะพ่อ
มันบ่เคยมีพี่แต่มันออกกลับ
มีแต่ออกกลับติ อ๋อ
แม่น
ให้บนออกล่างบ่เคยมี มีแต่ออกโตกลับบ่ติ
แม่น แม่น
เด้อค่ะ เอฟ ซี ของคุณพ่อปราบเซียนระยองนะคะ แนวทาง
แต่ว่าแต่ว่าพักนี้พักนี้มันออกตรงนี้
ช่วงนี้ออกตรงๆแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อันนี้ก็มาย้ำเนาะค่ะ วันที่สิบห้าพฤษภาคมของพ่อเซียนระยองเนาะค่ะ อ่า วิ่งล่างห้าตัวเดียวเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้คือชุดเต็มก็มีหนึ่งห้าสองห้าสามห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าเนาะค่ะ เน้นที่สามห้าหนักๆคือสามห้าเนาะค่ะ แล้วก็สองห้าค่ะ อันนี้ล่างเนาะค่ะบัดนี้วิ่งบนนะพ่อหกเม็ดเดียว ก็คือสามตัวมีหนึ่งสองหกหนึ่งศูนย์หกค่ะ แล้วก็สองตัวก็สองหกกับศูนย์หกเนาะค่ะ หลักร้อยก็พ่อให้หนึ่งมาเนาะค่ะหนึ่งตัวเดียวนะคะ หลักร้อยกำลังวันก็มีเจ็ดมีศูนย์มีห้ามีสองนะพ่อเนาะ
ครับ
จ้ะ ก็ตามนี้ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคน สรุปโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ของคุณพ่อปราบเซียนระยองเนาะค่ะ เอาพ่อบัดนี้อวยพรให้ เอฟ ซี เลยค่ะพ่อ
ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องของ น้อง
โจ
น้องน้องโจ
โจพารวย
น้องโจพารวยของ เอฟ ซี ของน้องโจพารวย เฮงเฮงปังปัง
เสียงพ่อคือเบาเลย
ครับสวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ของ
โจพารวย
น้องโจพารวย
จ้า
นี่จาก พี่ใหญ่เซียนระยอง มาสรุปโค้งสุดท้ายให้ทุกช่องนั่นแหละ คือพูดง่ายๆคือปลดหนี้ปลดสินอยากให้พี่น้องปลดหนี้ปลดสินได้ทุกคน เลขถึงหลายตัวก็จริงแต่เลขระยะทางออกมันแค่ มีแค่ สี่ชุด ชุดแรก ศูนย์หก สองหก
ค่ะ
ชุดสอง สองห้า สามห้า ค่าเหนื่อยค่าเหนื่อยคือวิ่งคือวิ่งหก บน วิ่งห้าล่าง ขอให้อีพออีแม่ทุกคู่ทุกคน มีเงินเต็มทุ่งปุ๋ยด้วยพี่น้องสวัสดีครับ
จ้า กราบขอบพระคุณอ่านคุณพ่อเซระยองมากๆค่ะพ่อ ขอบพระคุณหลายๆค่ะพ่อค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เนาะค่ะ คุณพ่อก็มาสรุปโค้งสุดท้ายให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องสุผู้สุคนมีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆไปกับแนวทางคุณพ่อเซียนระยองเนาะค่ะแนวทาง ตัวเลขคำนวณเนาะค่ะ คำนวณเนาะค่ะ งวดก่อนเพิ่นเข้าอยู่เด้งวดก่อน แต่ว่างวดว่างั้นโจบ่ได้ตามบ่ได้เบิ่งเนาะค่ะ ก็เลยว่าเห็นดีเข้าดีอยู่ก็เอามาเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะ ก็ขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่สุผู้สุคนสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆสุผู้สุคนเนาะค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจให้โจพารวยนำแน่ สำหรับผู้ที่มาเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภมันๆแห้งๆในวันพรุ่งนี้เนาะค่ะบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็น รวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ